ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eve แก้มวิดีโอนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะก็จะมารีวิวกับ Product ตัวหนึ่งนะคะ ที่แก้มบอกเลยว่าว้าวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแก้มเองอ่ะไม่เคยได้ลองเล่นกับ Product ที่มันเป็นแบบเนี้ย ซึ่งเพื่อนๆคงแบบสนใจอยากจะดูกันแล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร เจ้า Product ตัวนี้นะคะเขาก็ made in มาจาก Korea นั่นเองนะคะ ต้องบอกกันเลยว่าประเทศเกาหลีนะคะ เป็นประเทศที่ออก Product มาได้แบบ so cute มากๆ คือน่ารัก น่าเล่นอยากลองและที่สำคัญคือไม่แพงด้วยนะคะ โดยแบรนด์วันนี้นะคะ ที่แก้มจะมานำเสนอนะคะเลยค่ะ Beauty People First Highliner Brush Unit Pencil นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวกล่อง Packaging นะคะ แน่นอนนะคะว่านี่สีเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่เขาก็จะบอกสีมาข้างกล่องอย่างชัดเจนนะคะ เห็นในกล่องกันไปแล้วใช่ไหมอยากมาเห็น Product แล้วใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ เขาก็จะมาในรูปแบบของที่มันเป็นแท่งแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็น eyeliner นะคะที่มาในรูปแบบของหัวดินสอแบบนี้นั่นเองนะคะ เวลาที่เราใช้ลงไปนะคะ คือมันจะแห้งไปกับตาเราเลยนะคะ นั่นก็คือกันน้ำและกันเหงื่อนะคะ เขาเคลมเลยว่าติดทนชัดแน่นจริงๆนะคะ หลังจากที่เขาเซ็ตตัวเสร็จนะคะ และตัวนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับหัวแปรงเล็กๆแบบนี้ด้วยนะที่แก้มบอก เพราะว่าแก้มจะบอกว่านี่เขาแยกออกมาด้วยด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะ ซึ่งแก้มบอกเลยว่าแก้มยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่ทำแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะแก้มจะมารีวิวกับทั้งหมด ห้า สีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
วิธีใช้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ใช้ด้าน pencil นะคะ หมุนออกมาจากตัวปลอกค่ะ หลังจากนั้นก็กรีดบริเวณขอบตาบนนะคะ จะเห็นได้ถึง pigment ที่แน่นและชัดมากค่ะ หลังจากนั้นค่ะใช้พู่กันที่เป็นอีกด้านหนึ่งของตัว pencil นะคะ ใช้พู่กันในการปาดตรง pencil ค่ะ เพื่อให้สีติดที่พู่กันนะคะ แล้วก็มาติดที่ด้ามค่ะ เพื่อช่วยในการเขียนนะคะ หลังจากนั้นก็เขียนตรงหางค่ะ โดยจะช่วยให้มีเส้นเรียวเล็กนะคะ และดูคมดูสวิงมากยิ่งขึ้นค่ะ สีแรก ศูนย์หนึ่ง Clio Midnight เป็นสีดำเนื้อแบบด้านค่ะ สีต่อมา ศูนย์สาม Monica Lip เป็นสีน้ำตาลเข้มเนื้อแบบด้านค่ะ สีต่อมา ศูนย์สี่ Olivia Calm เป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะ เนื้อแบบด้าน สิบเอ็ด ไดนาควีน เป็นสีเนื้ออ่อนๆ เป็นเนื้อมุกมี shimmer ค่ะ และสีสุดท้าย หนึ่งห้า โกลมฮอกกานี สีน้ำตาลอมแดงที่เป็นเนื้อแบบ shimmer
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการใช้ eyeliner ทั้ง ห้า สีนะคะ ในการกรีดบนรูปตานะคะ และเพื่อให้ดูสีที่ชัดและแน่นนะคะ ที่สำคัญคือเขาเซ็ตตัวแห้งไวมากนะคะ เดี๋ยวแก้มจะมาสวอตสีกันให้ดูนะคะ ว่าสีของเขานะคะ มีสีที่เป็นลักษณะแบบไหนกันค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะหลังจากที่เขาเซ็ตตัวเสร็จแล้วนะคะ ดูนะ คือไม่หลุดเลยอ่ะ เห็นไหมคะ คือบอกแล้วว่าทนมาก เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการกันน้ำดูนะคะ ว่าเขาจะทนอยู่หรือเปล่านะคะ
และตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพนะคะ ว่าเจ้าตัว Beauty People นะคะ ที่เป็นเจลไลเนอร์ตัวนี้นะคะ จะติดทนชัดกันน้ำอย่างที่เขาเคลมกันจริงหรือเปล่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะทำการว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เล่นดำผุดดำผุดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าเขายังจะติดทนอยู่หรือเปล่านะคะ จากเมื่อกี้นะคะ ก็ว่ายน้ำอยู่สักประมาณนานอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็ยังอยู่นะคะนี่ แล้วก็ที่ตานะคะ แก้มก็จะกรีดอยู่ด้วยนะคะ ก็ยังเห็นได้ว่าเขายังอยู่ติดทนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ดูสิเขายังอยู่อ่ะ คือมันยังติดทนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกแล้วว่าหลังจากที่เขาเซ็ตตัวเสร็จนะคะ เขาจะกันน้ำชนิดที่แบบกันมาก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 จริงๆนะคะ ไม่หลุดไม่ลอกไม่หล่อนเลยจริงๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าของเขานี่คือติดทนนานจริงๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ eyeliner นะคะที่มีทั้งสองหัวในหนึ่งแท่งกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัว eyeliner ที่เป็นจากหัวดินสอนะคะ และก็จะเป็น brush เล็กๆนะคะ ที่ใช้เวลาการกรีดหางตานะคะ ให้ดูสวยสวิงนะคะ และนี่นะคะก็คือ eyeliner ทั้ง ห้า สีนะคะ ที่แก้มได้ทำการรีวิวไปเมื่อกี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเนื้อดี สีแน่น pigment แน่น และที่สำคัญคือกันน้ำชนิดที่ very very waterproof เลยจริงๆนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นอะไรที่แบบมันดีจริงๆนะ ก็ยังไงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองเล่นกันดูนะคะ จะมีที่สาขาที่ Eve and Boy นะคะ หรือจะเป็นเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแก้มจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้เลยนะ สีที่แก้มชอบมากที่สุดนะ แก้มจะชอบเป็นสีนี้ สีหนึ่งห้านะคะ จะเป็นสีมะฮอกกานีนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยที่แก้มใช้อยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะคะ ที่ใช้การเป็นหัวตานะคะ ชอบสองสีนี้มากที่สุด คือในวันง่ายๆวันสบายๆ คือสองสีนี้คือสามารถเอาอยู่จริงๆนะเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่ทำให้ดูตาดูแบบเบิกโตนะคะ แล้วก็หัวตาทำให้ดูตาแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมไปหาเล่นกันดูนะคะ วันนี้นะคะ แก้มหรืออีฟแก้มนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ